ขออภัยกูคนที่ไม่ได้ลงคลิปเหมือนเตนเนอร์คลิปนี้จะเป็นคลิปอ่าขอห้องแหวอย่างอ๋อวาดรูปเหมือนแม่ละคลิปนี้จะเป็นกำเมืองนะฮะใครฟังหมูเรื่องฮื้อเปื้อนที่เป็นคนเมืองแปะฮื้อฟังนะครับผม ถ้าถามว่าบะตุ้ยที่มันไปบุญอยู่ในปะโคปะเราให้มันเป็นไผก็ผมเนี่ย ผมคนวาดคนภาคเนี่ย ก็บ่ฮู้ว่าจะวาดไผก็วาดตัวเก่าไปก่อนนะครับ อี พี แรกเปิดประเดิมด้วยตัวเอง กับพ่อหนุ่มเสื้อแดงแสลงในใจ ถึงคราใดจะมานั้นแน่ห้องเพลงน่าสื่อห้องก็มาจ้างขี้แตงห้องเหีย การขึ้นโครงหน้านี่ก็เป็นเรื่องง่ายๆสำหรับผมนะฮะเหมือนเหมือนก็พอเอาคนเดียวเตเนอร์ส่วนตัวผมคิดว่าเหมือนละ และขั้นตอนต่อไปก็คือการลงรายละเอียดเล็กน้อย เช่นหอยยับที่เสื้อนะครับ โอ้โหตึงเหมือนขนาดพอหูพะนะไผว่าเหมือนเหมือนนี่ยอมรับอะได้ พอจะได้มันก็ตึงเหมือนยังก็ปีวางนี่ คลิปนี้เป็น อี พี แรกที่วาดรูปเหมือนนะครับผมก็วาดรูปตัวเก่าไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นรูปไผก็มูเนอร์เพื่อใครใครฮู้เนี่ยก็กดติดตามไว้ให้การตัวเนอร์ว่าจะเป็นรูปของไผนะ และก็สำหรับคนที่แค่หันรูปที่มันวาดเสร็จแล้วนะครับ สามารถไปพอใน ไอ จี ได้ ผมได้ทำการแปะลิงก์ไว้ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ฮือลันเนอร์สำหรับคลิปนี้ก็มีว่างอีนะครับ สวัสดีครับ โอ้เดี๋ยวก่อน ก่อนจะไป ถ้ากูคนคิดว่ามันเหมือนกดหนึ่ง ถ้าคิดว่ามันเหมือน ก็กดหนึ่งอย่างเดียวกันฮะ จะเคคือมันเหมือนก็ได้อะ